กุลนี้มีแต่ยอดคนดีดี สุนีศรีปรีดาก็คงมั่น อนันทนะของนระเพราะมีทัน สกุลนั้นแจ่มดังจันทร์เต็มดวง กุลงามดังคติยนารี สุนีศรีในพระศาสนา อนันทนะสะสมสุปัญญา สกุลพาธรรมสถิตนิจนิรันดร์ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดจ้า
กุลงามดังคติยานารี สุนีสีในพระศาสนา อนันทนะสะสมสุปุญญา สกุลพาธรรมสถิตนิจนิรันดร์ กัลยาณมิตรกุลสุนี อนันทนาสกุล